อย่างเกมแนว Spider-Man แล้วก็ในปี 2024 เนี่ยก็จะมีเกม Spider Man ที่น่าเล่นในปี 2024 ค่อนข้างเยอะ วันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมให้ท่านผู้ชมมากถึง 20 เกมเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็มีแต่เกมน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Spider Man หรือว่ามองหาเกม Spider Man ในปี 2024 อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
It's a war zone, and I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone, it's a war zone, and I'll be fighting.
นะครับต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบแนว Spider Man นะครับแล้วก็มองหาเกมแนว Spider Man ที่เป็นแนวต่อสู้เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Spider Girl นะครับอาจจะแตกต่างจาก Spider Man หน่อยๆแต่ว่ารูปแบบการเล่นก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับเรานี่จะเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยนะครับในตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นแบบภาพมองบุคคลที่3นะครับแล้วก็จะมีท่วงท่าต่างๆที่เราเนี่ยสามารถนำเอาตังค์เนี่ยไปอัปเกรดกันได้ ซึ่งตัวเกมก็จะเล่นสนุกเล่นเพลินได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีบอสให้เราเนี่ยไปจัดการกันด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จัดการบอสนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ หรือว่าใครที่อยากเล่นเกม Spider Man อยู่ก็สามารถเล่นกันได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมต่อมาแล้วก็เป็นแนวการ์ดกันบ้างแล้วก็ยังคงเป็นธีม Spider Man กันอยู่ แต่ว่าตัวเกมในเกมนี้จะรวบรวมฮีโร่ใน Marvel มาเล่นด้วยอย่างเกมที่มีชื่อว่า Marvel Duel นั่นเองนะครับหรือว่าเกม Marvel ที่ดวลการ์ด 1-1 กับผู้เล่น ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ์ดหลากหลายการ์ดให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็แต่ละการ์ดก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยเนาะเราเนี่ยสามารถอัญเชิญตัวของตัวละครใน Marvel ต่างๆ เพื่อมาสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเกจพลังงานให้เราลงด้วยนะครับการ์ดตัวไหนเกจเยอะการ์ดตัวไหนเกจน้อยก็สามารถลงได้ ตัวเกมยังสามารถเล่นกับผู้เล่น หรือว่าเราเนี่ยจะไปตะลุยตามด่านก็ได้ ก็จะมีบอทให้เราได้เลือกเล่นกันด้วย แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆ ให้เราได้ไปเปิดกันด้วยหรือว่าซื้อกันด้วยนั่นเองนะครับ ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมาอย่างเกมที่มีชื่อว่า Spider Fighting Hero Game นะครับสำหรับตัวเกม Spider Fighting Hero Game เนี่ยเขาจะทำออกมาคล้ายๆตัวของ Amazing Spider-Man 2 เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกม Open World ให้เราเนี่ยเล่นตาม map ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเปิดเสา ให้ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งเราเปิดเสาเยอะเท่าไหร่นะครับเราจะมีพื้นที่ในการเล่นเยอะมากขึ้นแล้วก็ในการเปิดเสาเนี่ยเราเนี่ยจะเจอศัตรูที่จะคอยดักรอเราอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมยังมี skin ให้เราได้สวมใส่กันด้วยแล้วก็ตัวของ skill ที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพื่อนำไปต่อสู้กับศัตรูได้นะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นเลยเราเนี่ยจะเดินตาม map หรือว่าเราเนี่ยจะไปทำ quest ก็แล้วแต่เราภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า LEGO Duplo Marvel นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิวๆนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นเหล่าตัวละครของค่าย Marvel แล้วก็ในการเล่นเนี่ยมันจะเล่นเป็นมินิเกมซะส่วนใหญ่บางด่านเนี่ยเราเนี่ยจะต้องขี่รถให้ผ่านไปได้หรือว่าบางด่านเนี่ยเราเนี่ยจะต้องล้างรถที่เขากำหนดหรือว่าจะรวมไปถึงการคัดแยกขยะให้ใส่ถังขยะตามที่เขากำหนดให้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมมันจะมีมินิเกมให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมากๆให้เราได้ไปเพลิดเพลินกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมานะครับสำหรับเกมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero Miami Vegas City นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยรับบทเป็น Spider Man นะครับที่จะต้องต่อสู้กับเหล่าร้ายผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดตัวของตัว Spider Man ด้วยนะครับแล้วก็ในการต่อสู้กับเหล่าร้ายเนี่ยก็จะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นฆ่าเวลาได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆนั่นเองนะครับเนาะ Spider Fighter 2 นะครับสำหรับเกม Spider Fighter 2 จะเป็นเกมแนว Spider-Man ที่ต้องบอกเลยว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยในภาคนี้นะครับจะเล่นในรูปแบบ 2D แล้วก็มีภารกิจต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรด skill แล้วก็ระบบด่านที่เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก็จะไปเจอบอสต่างๆนะครับเราสามารถเล่นได้ตามที่เราต้องการนะครับตัวเกมจะอยู่ในรูปแบบภาพมุมมองบุคคลที่ 3 แต่ว่าตัวเกมยังไม่ปล่อยให้เป็น Open World นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ทุกคนหลายคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วก็เป็นเกมที่อัปเดตมาให้ทุกซีซั่นอย่างเกมที่มีชื่อว่า Marvel Future Fight นะครับสำหรับตัวเกม Marvel Future Fight นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ที่เราเนี่ยจะ รวบรวมเหล่าตัวของฮีโร่ใน Marvel มาอยู่ในเกม ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหนจะเอาตัวไหนไปเล่นนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตตัวละครทุกครั้งนะครับที่หนังฉายหรือว่าตัวของอนิเมะตัวของค่าย Marvel ฉายนะครับจะมีตัวละครใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้ก็จะมีตัวของ Spider Man นะครับในภาคใหม่ก็ออกมาเขาก็เลยเอา Spider Man เข้ามาอีกตัวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุก แล้วก็กราฟิกภายในเกมก็น่าจะมีกราฟิกที่น่าสวยงามมากๆเลย ตัวเกมมีโหมดเนื้อเรื่องมีอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพกราฟิกก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเลโก้บ้าง แต่ว่าเป็นเกมที่มี Spider Man นะครับ อย่างเกมที่มีชื่อว่า LEGO Marvel Super Hero นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว LEGO ที่จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องผสมกันไปด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆที่อยู่ใน Marvel เนี่ยมากถึง 91 กว่าตัวเลยนะครับ ก็มีตัวละครเด่นๆ อย่างพวก Iron Man Spider-Man กัปตันอเมริกา หรือว่าจะเป็นพวกฮักก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ตัวภารกิจต่างๆที่จะให้เราเลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมยังสามารถเล่นผ่านตัวของ Joy Controller ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นผ่าน Joy Controller ก็เล่นสำหรับใครที่อยากเล่นผ่านตัวของหน้าจอก็ได้เหมือนกันนะครับภาพกราฟิกจะเป็นแนวเลโก้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้าง แล้วก็มุมสูงนั่นเองนะ Spider-Man Fighter 3 นะครับ ต่อจากภาค 2 ในเกมแรกที่แนะนำไปเลยนะครับ ตัวเกมในภาค 3 ไม่มีอะไรมากมายเพิ่มขึ้นแค่เพิ่มให้เป็นโลกแบบ Open World นะครับ ก็คือกราฟิกมันจะยกระดับขึ้นมานิดนึง แล้วก็เปิดให้เราเนี่ยไปโลดแล่นในเมืองนะครับเนาะก็คือวิ่งเล่นตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าตัวเกมจะมีภารกิจโผล่มาเรื่อยๆนะ เราทำไปเสร็จภารกิจหนึ่งก็จะมีภารกิจหนึ่งโผล่มา เราทำเสร็จอีกภารกิจหนึ่งก็จะมีภารกิจหนึ่งโผล่มาเรื่อยๆ ให้เราได้ไปทำกัน ส่วนการอัปเกรด skill ก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ ก็มีพวก skill ที่คุ้นเคยกันดีนะครับเนาะ ภาพกราฟิกก็มีการอัปเกรดขึ้นมาภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะเป็นเกมฟรีด้วยนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเกมการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Marvel Snap นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเกมที่รวบรวมเหล่าฮีโร่ภายในตัวของ Marvel เนี่ยมาสู้กันแบบ card battle นะครับแล้วก็ดวลกับผู้เล่น1 vs 1 นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับจะรวบรวมทั้งตัวของตัวละครมาเวลเอง แล้วก็ตัวของไวไลท์มาใส่ด้วยให้มีความสมดุลหรือว่าใครที่อยากเล่นฝั่งไวไลท์ก็สามารถไปเล่นฝั่งนั้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นฝั่งตัวฮีโร่ก็สามารถไปเล่นได้เหมือนกัน เกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวของการ์ดด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีพวกการ์ดต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถชนะศัตรูได้ง่ายเหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าสวยใช้ได้นะมีตัวของคัด ส่ง cutscene ในการโจมตีด้วยนะครับเนาะเกมแนวต่อสู้กันบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นแนวสไตล์มาเวลด้วยเนี่ย คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Marvel Contest of Champion นะครับ ตัวเกมนี้นะครับจะรวบรวมเหล่าฮีโร่ใน Marvel มาต่อสู้กันนะครับเนาะ ตัวเกมค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยไปเลือกจัดสรรตัวละครต่างๆ มาต่อสู้กันค่อนข้างเยอะแยะมากมายรวมไปถึง Spider Man เองนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีตัวละครต่างๆที่เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือรวบรวมมาหมดทุกตัวละคร แล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากเล่นเกมที่มี Spider Man อยู่ด้วยก็คือเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งละกันนะครับเนาะก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมแนวเล่นชิวๆแล้วก็เป็นแนว Spider Man กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero Man Endless Runner นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Spider Man ที่ทำมาคล้ายตัวของ Subway นะครับก็คือวิ่งในทางรถไฟนะวิ่งไปเรื่อยจนกว่าเราจะตายนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมก็จะมีระบบต่างๆที่คล้ายกับ Subway เกือบทั้งหมดแต่ว่ากราฟิกอาจจะด้อยกว่านะครับกราฟิกอาจจะ drop ลงมากว่าเลยนะครับเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเล่นชิวๆเล่นเพลินๆไม่กินสเปคด้วยตัวเกมยังมีระบบตัวของ skin ให้เราได้ไปเลือกใส่เลือกเล่นกันด้วยนะครับมีระบบการพลังงานมีระบบการสเก็ตบอร์ดก็มีเหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนะใครที่ชื่นชอบ RPG นะครับแล้วก็เป็นแนวพวก Marvel Super Hero มี Spider-Man อยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Marvel Future Revolution นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำมาได้ค่อนข้างจะสมจริงมากๆในเรื่องการออก skill ในเรื่องการสร้าง costume ในเรื่องการทำ quest นะครับสู้กับปีศาจเนื้อเรื่องมีเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกก็สวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบ quest ต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีระบบการอัปเกรดมีระบบการเปิดกาชาปองก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะกินสเปคเลยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิลๆเล่นเพลินๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Web Master 3D นะครับตัวเกมนี้จะอิงจากตัวของ Spider-Man เลยเรานี่จะได้รับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ไปต่อกรกับพวกเหล่าร้ายนะครับซึ่งภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้ส่งถุงมือพ่นใยมาแล้วก็ไปยิงใส่พวกเหล่าร้ายให้ตายจนหมดนะครับในแต่ละด่านตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไป เรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีศัตรูจะมีรูปแบบตัวของ skin ถุงมือด้วยนะครับให้เราไปใส่กันด้วย แต่ว่าค่าพลังก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 นะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกม Spider Man ที่เป็นแนว GTA กันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Stickman Rope Hero Spider Game นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Spider Man ที่เป็นในรูปแบบ Stickman นั่นเองนะครับเนาะตัวเกมไม่มีอะไรมากนะครับแค่เราลงไปใน map แล้วก็เดินเล่นยิงชาวบ้านหรือว่าจะเล่นทำภารกิจก็แล้วแต่เรานะครับเพราะว่าตัวเกมค่อนข้างจะเปิดโลกให้เป็นแบบ Open World ค่อนข้างจะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกก็ไม่กินสเปคอะไรมากนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว MOBA กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Marvel Super War นะครับตัวเกม Marvel Super War นะครับก็เป็นเกมที่จะรวบรวมเหล่าฮีโร่ใน Marvel มาต่อสู้กันนะครับก็คือมีเยอะมากมายมีทั้งตัวของฝั่งดีแล้วก็ฝั่งร้ายนั่นเองนะครับรวมไปถึง Spider-Man ของเราก็มี ตัวเกมจะมีการอัปเกรด skin ต่างๆ มาให้เราเนี่ยได้ไปซื้อกันด้วย ใครที่อยากมีตัวละครเท่ๆหน่อยก็สามารถไปเอา skin นะมาเล่นได้ด้วยนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากรูปแบบการเล่นก็คือตีป้อมฝั่งตรงข้ามให้จบให้หมดก็ชนะไปนะครับเนาะก็มีการใส่ลงใส่ rune ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกม MOBA แล้วก็เป็นแนวฮีโร่อยู่เนี่ยก็คือไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ Marvel Strike Force นะครับเนาะสำหรับตัวเกม Marvel Strike Force นะครับจะเป็นเกม Marvel สไตล์แนว Turn Based RPG นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะจัดทีมนะครับเพื่อจะต่อสู้กับฝั่งตรงข้าม ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based ทั่วไปนั่นแหละก็คือจัดทีมตามธาตุแล้วก็นำไปต่อสู้กับศัตรูนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการเปิดกาชาปองนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนี้ที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้แล้วก็ชื่นชอบในสไตล์ turn-based ด้วยเนี่ยไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมาอย่าง Marvel Puzzle Quest Hero RPG นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเรียงเหรียญในสไตล์ Marvel นะครับที่จะทำให้ตัวละคร Marvel สามารถต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้นะครับตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับในการต่อสู้เกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้เรียงเหรียญนะครับยิ่งเรียงเหรียญได้ combo เยอะนะครับทำให้ตัวของฮีโร่ของเราชนะตัวของศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถนำเหล่าฮีโร่ในรูปแบบต่างๆ มาเล่นได้ด้วย ก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ก็มาอยู่สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero Sim เกมนะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบเกมแบบ Open World กันอีกแล้วนะครับก็คือลงไปใน map จะเล่นอะไรก็เล่นนะครับ เรานี่จะต่อสู้กับตัวของศัตรูหรือว่าเราจะวิ่งเล่นก็ได้ ตัวเกมไม่มี quest อะไรมากมายนะครับ เน้น Open World ซะส่วนใหญ่ นะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับใครที่มองหาเกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายแล้วก็มาแนวอินดี้แล้วก็มาแนว Spider Man บ้างในสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Web Shot Super Hero Fight นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Spider Man ที่เราเนี่ยจะขึ้นไปสู้กับเหล่าร้ายบนตึกนะครับซึ่งตัวละครนะครับค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆนะครับคือเราแค่ยิงใยใส่ศัตรูให้ตายก็พอนะครับแล้วก็จะมีการหลบตัวของกระสุนตัวของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการโหนใยด้วยนะครับตัวเกมรูปแบบการเล่นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีระบบการเปลี่ยน skin ด้วยนะ skin ตัวละครก็มีแล้วก็จะมีระบบพลังอื่นๆที่แฝงมาด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 10 20 เกม Spider-Man ในปี 2024 นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดี